มีแผนว่าอันถ้าว่างบเรามีหั้นนะ
โดย
ก็อิฐบล็อกเนาะที่ว่าเรายังบ่มีเพราะว่าถ้าว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากช่วยเข้ามาที่ว่ากั้นอ่าห้องครัวโดยโดยได้ได้ได้
รับก็ได้เนาะบล็อกเนาะ ถ้าว่านั่นก็ อ่าเพราะว่าเงินอันนำมาบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเงินพ่อเพิ่นนั่นแหละ
โดยโดยโดย
ที่แรกว่าอันค่าสร้างนั่นแหละ
เพราะว่าปูน
ปอโตพี่น้องเนาะมาตอนค่ำๆแลงๆอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็สิไปเบิ่งอันน่ะทางสร้างเพิ่นดำเนินการไปฮอดไสแล้วเนาะเรื่องก่อสร้างต่อเติมห้องเรือนซานบ้านน้องน้ำผึ้งพี่น้องเอ้ยเนาะโดยมื้อนี้ก็เดินทางเข้ามาตอนแลงๆพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สู่คนเนาะบ่ว่าสิในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาบุญบ้านป่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันมื้อนี้ว่าทางสร้างเพิ่นก่อฮอดไสเพราะว่าอ่าเห็นทางอันน่ะน้องน้ำผึ้งเนาะเพิ่นไปหาหมอพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็ได้โดยก็มาบุญมามื้อนั้นก็ว่าสิมาเรื่องสร้างหั้นแหละเนาะแต่ว่าอันทางว่าพอมีเพิ่นรับแล้วแต่ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่ามีอิหยังขาดแหน่พี่น้องเนาะถ้าว่ามีอันใดที่ว่าบุญพอซื้อได้บ่าวบุญก็สิซื้อมาเลยเนาะเพราะว่าเงินในอ่าบ่าวบุญตอนนี้ยังอยู่ยังบ่ได้อ่าใช้หยังเนาะเพราะพ่อเพิ่นก็บอกว่าถ้าอันใดขาดอันใดบ่มีก็ให้ซื้อเนาะก็ลองถามเบิ่งทางบ่าวพามีกับอ่าสาวลำพรเนาะอ่าว่าอันใดแหน่ที่ว่ายังบ่ทันมีเนาะโดยถ้าว่าบ่ทันมีอ่าบ่าวบุญก็อ่าถ้าว่าเงินงบนำนำบ่าวบุญนี่พอก็ซื้อให้เพิ่นเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ไปเบิ่งอาการทางน้องน้ำผึ้งก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้อ่าเซาหายดีแล้วบ่น้อเนาะเมื่อวานก็ว่าไข้ขึ้นสูงทางสาวลำพรเพิ่นก็อ่าลูบหัวให้อยู่พี่น้องเนาะหรือว่าเช็ดโตอ่าเช็ดโตให้ทางอีหล่าน้อยนะพี่น้องเอ้ยโอ้ป๊าโตมามื้อนี้ <laughs>
โอ้ย
ไปพี่น้องเอ้ยโอ้มามื้อนี้ตากะโลหรือว่ากระเบื้องเนาะเข้ามาพี่น้องเอ้ย
พี่น้องตอนนี้ก็สิพากันไปเฮ็ดอยู่ครัวกินก่อนเนาะ
อ่า โอ้ทางนี้เฮ็ดหยังเด้กินนี่เนาะ
โดยสบายดี
โอ้ยโดยสบายดี
โดยสบายดีสบายดีเด้
โดยสบายดี
อเนาะ อ้าโต
มาพอทางอายใหญ่เพิ่น
โดยสบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีบ่บุญเด้อ
<laughs>
สองสองเลยเด้นี่
สองบุญได้ได
โดย
สองบุญหนึ่งบุญ
บ่บุญ
อันนี้บ่าวบุญสารวัตรเนาะ
สารวันแล้วก็บ่บุญบ้านป่าโดย
บ้านป่าเนาะอ่าชื่อช่องพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยอ้าย
อ้าโตกำลังเฮ็ดกินหยังอะนะ
อันเชิญตามสบายเด้ออ้ายเด้อพวกน้องว่าสิพากันเฮ็ดกินทางลูกสาวเพิ่นอันต้มไข่
โดยโดยโอ้ต้มไข่
โดยแม่นแม่น
โอ้
มาถือจังหวะอีกแล้ว
อ้าโต
โดย
นะ
สุกแล้วเฮาอะเนาะเฮาว่าส่งสิสุกแล้ว
ปรุงแล้วบ่เนี่ย
ปงเลยแล้วมันแตกกันแล้วนี่
เลยบ่
นี่
อ้าทางอ้ายเพิ่น
อืม
อยากว่าอีเจ้าเนาะ
บ่แม่นหิวข้าวบ่จักกันนี่นะ
เออก็หิวอยู่นะกินได้บ่อีหล่ะ กินได้อยู่บ่
โดยเพิ่นกินน้ำเด้อลูกเนาะ
เอ
โอเคโดยโดย
อ เอาเอาเอาซะ
อ่าเดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นอัน
ข้างมาอีกก่อน
อ่าลมกับอีหลาก่อนเนาะ
อ๋อ เลยอ่าตุ๊
โดย
ลงทั้งอีหลาลงทั้ง
โอ้ เอาสบายดีเด้อประตูเนาะ
สบาย
สบายดี
อ่าตุ๊บ่ได้พ่อบ่ได้เจอกันปีหนึงก็ได้เอา เนาะ ฮอดแล้วปีนี่
แม่นบ่
โอ้ฮอดแล้วว่าแต่เฮิงนะ อ่าตัวเฮ็ดกันสองเท่านี่บ่
แม่น
โดย
โอ้เนาะยังมีแฮงอัน อันน่ะยกดินบล็อกอยู่เนาะเจ้าก็ได้ เอ้ยเนาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังไปหาทั้ง น้องน้ำผึ้งอ่าตัว สองห้อง
แม่น
อืม
สองห้อง
เอ้า
เลย
คักแท้นี่
คักเนาะ
ครับอยู่ว่า
อ่าคักคักคักพี่น้องเอ้ยนี่
เป็นมื้อนี้ยังก่อฝากลางบ่แล้ว
อ๋อ
ก่อนขึ้น
ก็ขึ้นฮอดไซนี่นะ
คงไม้แล้ว
คงไม่
แม่น
อ๋อ
แล้วก็สิได้เทคานเอ็นตัวนี้
เทคานทับหลังมังกบ
แม่นก่อขึ้นคงไม้
อืม โดย
กระโบก
แล้วก็โบกเนาะ
แม่น
คาดว่าประมาณ สามสี่มื้อเนาะ
ประมาณนี้แหละ
แล้ว ประมาณสามสี่มื้อ
เออยังแล้วจังสิได้เข้าบ้านให้เพิ่น
โดยโอ้
บ้านจับนังให้เพิ่น
คักเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดเราอันน่ะ
พอดีเนาะ
พอดีพอดีบัดนี้เนาะอ่า
ก็เพิ่นว่าหอมบ่หอมนี่นอนได้ครับหาคนอยู่แล้วว่ะ
ฮะ อันนี้
ว่าตะกี้เบิ่งคือมันสิหอมหวะ
โอ้ โอ้มันก็บ่ฮ้อมแล้วมันก็ซ้ำห้องเฮือนนี่แหละเนาะ
วัด ก็แล้วมันก็บ่หอมเลยมันบ่หอมแล้วมันก็ห้อง
เพราะว่า ห้อง แม่น
สองเมตรเจ็ดสิบ
แม่นตามห้องอันระดับเพิ่นตั้งนะเนาะสิขยายออกอีกก็บ่ได้แหล้ว
แม่น
<laughs> เพราะว่าเพิ่นตั้งไว้แล้วเด้มันบ่ฮ้อมเนาะซำนี้นะ
คือสองเมตรเจ็ดสิบ
โดย อ่า
หกเซน ห้องนั้นสองเมตรแปดสิบ
โดย อืม หาก็เริ่ม
ทางห้องบ้านนี่เรียบร้อยเนาะ
โดย
สามมื้อนี้เลยเด้
สามมื้อนี้เริ่มมันลงมือเนาะ
แม่น แม่น นี่ที่สามเลย
อืม โดยโดยอันนี้บานบานประตู
แล้ว
เจ้ามันขาดเรือยังแน่เนาะคุณเนาะ
โดย ก็บ่ฮู้แต่ว่าแต่ว่าอันทางกระเบื้องนี่มาแล้วเนาะ
ไปถามทาง
มาแล้ว
เลย
มาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าโตไส
ทางห้องนี้ก็ได้
สามทางนี่แหละว่ามีหยังแหน่ขาดเหลือพอแบบว่า
โอ้ย
อ่าสมทบเข้าพอว่าบุญจะได้ซื้อมาเลยหั้นนะเนาะอ่ะ
เออ
โอ้
ถามทางว่าพอมีกับสาวลำพรก่อนพี่น้องเอ้ย
เชิญนั่งเด้ออ้าย
ข้าวเจ้าบ่นี่นะ
โดยแม่นกำลังว่าสิอันล้างหงได้นี่นะ
อ๋อ โดยเอาเอา
อ่าเดี๋ยวน้องอันหุงข้าวก่อนเด้อข้าวเด้อยันพวกอ้ายอยาก
เบิ่งก่อนก่อนถามก็ถามทั้งอีหล่าก่อน
กินข้าวเนาะ
เป็นจั่งใดอีหล่า
อยู่กินข้าวนำกันเนาะมื้อนี้เนาะ
ฮะ
โดยเพราะว่าอันลูกสาวเพิ่นบ่สบาย
อ
ก็เลยว่าสิอันพาเพิ่นหุงข้าวแล้วก็ต้มไข่อีหยังให้เพิ่นกินหั้นนะ
ื ม มีแต่ไข่บ่
โดย <laughs>
<laughs> โดยเป็นจั่งใดนะอีหล่าอาการมื้อนี้ ฮะเป็นจั่งใด
ไคแน่
ไข้แน่แล้วอ๋อไข้ขึ้นสูงเมื่อวานนี่น่ะไข้เพิ่นแบบเป็นไข้เลือดออกบ่หรือว่าแนวใด
อันไข้หวัดธรรมดา
ไข้หวัดธรรมดา
โดย
อ๋อ
ที่ว่าไปกวดเลือดเพิ่นก็ว่าไข้หวัดธรรมดานะ โดย
อ๋อกวดหม้องเดียวกับเวลาเราไปบ่บ่
แม่น
โรง โรงหมออันนี้แหละ
อ่า
หมอไดโนเสาร์
ลาวเวียดบ่แม่นบ่
อันต้นหน้าหลักแปด
คนละหม้องบ่
อ๋อคนละหม้อง
โรงหมออ่า โรงหมอสวรรค์ฮานอยนี่แหละ
สวรรค์ฮานอยเด้อ้าย เป็นสวรรค์ฮานอย
อ๋อแสดงว่า
อืมคนละอย่างแต่ตอนนั้นเพิ่นเปิดใหม่อยู่หั้นเนาะ
โดย
หมอรักแปดเพิ่นเปิดใหม่เนาะ
เราเรา
โดยเป็นโรงหมอที่ว่าครบวงจรนะ
อา
อืมแสดงว่าของเราไปนี่คน
อยู่คลินิกคลินิกลาวเวียด
คลินิกลาวเวียด
อา
อ๋อโดยโดยโดย
แม่นแม่นจะอันฝากวงเวียนไปข้างเบื้องนี้แม่นบ่
โดย
อืมพอดีพาน้องน้ำใสเพิ่นไปมามื้อนี้ก็ได้เนาะอ่าคลินิกลาวเวียดพี่น้องเอ้ยอ่าก็ถือว่าไข้แน่แล้วมื้อนี้
โดย
อืมกินข้าวแซ่บแล้วบ่ฮะแซ่บแล้วบ่กินข้าวน่ะ
โดย
อืมเจ็บคอบ่อีหล่าเป็นจั่งใด
เจ็บคอ
เจ็บคอไอนำเนาะอืมแต่ว่าตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วเนาะถือว่าไข้แน่แล้วอืมเป็นไข้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ถือว่ามีแต่คนเป็นไข้เป็นหนาวเนาะจักแนวใดพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าส่วนหลายก็เด็กน้อยนี่เนาะเป็นไข้เป็นหนาวอยากแบบว่าเป็นแล้วหนักเด็กน้อย
อืม
อ่าผู้ใหญ่ก็หนักคือกัน <laughs> คันได้เป็นน่ะเนาะกินกำลังสิกินข้าวเนาะสิหุงข้าวต้มไข่อืมอ้ายไปเฮ็ดเวียกอีกบ่มื้อนี้อ้ายเพิ่น
ไปคือเก่า
อ๋อคำจากพ่ออ้ายเพิ่นนี่ต้องประมาณใด
มาประมาณหกโมงแลงหรือว่าห้าโมงซี้นะ
อ๋อ
โดย คันมาค่ำค่ำเทื่อเลาเลิกเวียกเลาก็มา
โดยอ่าๆคำว่ามาช่วงนี้น่ะมีแต่พ้อแต่ทางน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
อืมอืมอืมมื้อนี้ยังมีไข้อยู่บ่อีหล่ะ
โดย
มีอยู่อืมเว้าเว้าดังๆดูอีหล่ะเว้าดังๆแล้วนะบ่ต้องบ่ต้องเว้าค่อยเด้อเว้าค่อยแล้วว่าบ่ได้ยิน <laughs>
ดังขึ้นมาเจ้าสิตกใจเด้อหั้น
ฮ้องกว้าขึ้นมาเดียวบ่แฮงอะเนาะ <laughs> ตื่นแล้วบ่ว่าแต่ผีเข้าแล้วเนาะแต่แม่นเราอยากร้าย <laughs> เขาบอกว่าอ่าคนแบบว่าเคยเว้าค่อยแล้วไปเว้าแรงตื่นได้
แม่น
เนาะอืมเดี๋ยวนี้บ่อีหล่ะอยู่แต่กี้แต่ก่อนก็เว้าค่อยแนวนี้แหละฮะฮะเอ๊ะข่อยบาดนี้
ตอบน้าบ่าวแหละอีหล่ะ ตอบน้าบ่าว
อือ
โดยว่าซี้ ตอบเพิ่นแหละลูกหล่ะ
โดย
เตรียมตัว
เออ
แบบนี้ข่อยก็ไปบ่เป็นคือกันเนาะข่อยก็เอ๊ะเหมือนกันนะนี่
<laughs> โดย <laughs> โดย เพิ่นถามก็ตอบเพิ่นแหละลูกหล่ะ
ถาม อ่าถามมันบ่ปากพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นแบบว่าจักช้าหน่อยหนึ่งแล้วเพิ่นน่ะ
อ่า อืม
แม่น เลาคิดช้าแหน่นะ
แม่น
เพื่อเพื่อเพิ่นสิคิดเนาะ
แม่น
อืมก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเด็กน้อยเว้าง่ายก็ขาดอ่าความอบอบอุ่นเนาะเว้าง่ายเนาะเอาตรงๆเลยพี่น้องเนาะอ่าก็มี
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอย่าถามหลายเด้อเรื่องพ่อเรื่องแม่เพิ่นมันแบบว่าอันนี้เพิ่นว่า
แม่น
อ่าไผมาก็ถามแต่เรื่องพ่อเรื่องแม่เพิ่นว่าอ่าก็คือคนเรามันยังทันได้รู้เรื่องราวเนาะ
แม่นแม่น
มันก็มีถามแหน่เล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะอ่าก็ถามเรื่องพ่อเรื่องแม่แหน่เนาะ อ่า ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ไข้ก็ไข้แหน่แล้ว อืม ไข้จักมื้อก่อนเพิ่นไข้
อันไข้แต่เมื่อคืนวานนี้
อื
โดยเพราะว่าเพิ่นนอนกับน้องเพิ่น
ม
อ่า อ้ายกับเพิ่นสองคนน่ะนะแต่ว่ามื้อก่อนน่ะเพราะว่าเด็กน้อยเนาะเพิ่นก็บ่รู้หยังเนาะบ่รู้ว่าน้องเป็นไข้หั้นแหนะ
โดย
โดยพอดีตื่นมาก็เห็นนอนอยู่นี่ก็เลยว่าพาไปหาหมอโดย
อืม อืม มา มาน่ะเห็นเพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่กับช่าง
อ๋อ
โดยเพราะว่าช่างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเนาะก็เห็นแต่น้องเพิ่นนอนอยู่พี่น้องเอ้ย
คิดว่าเพิ่นนอนเล่นธรรมดา
แม่นปกติเพิ่นสิบ่บ่มักนอนปานใดหั้นนะ
อื
พอดีเห็นมื้อวานนี้เป็นไข้ว่ะ
ม โดยโดย อ่า ก็เลยพาเพิ่นไปหาหมอมาแล้วก็ไข้แหน่เลยเนาะ
แม่น ไข้แน่แล้ว
อืม แต่คำ
แต่ว่าช่วงที่ว่าเฮ็ดเรือนเนี่ยนะพี่น้องเพิ่นก็เพราะว่าเราให้เพิ่นไปนอนนำป้าก่อนหั้นนะ
อืม บ่ได้นอนนี่บ่
มีแต่อ้ายนอน
อ๋อ มีแต่อ้าย
โดย
อืม
เพราะว่าย้านอ่าแบบเพิ่นเป็นไข้มายามมื้อคืนแล้วแบบบ่ได้บอกอ้ายหั้นนะทุกคนผู้น้อยเนาะเพิ่นยังบ่รู้นะพี่น้อง
บ่มีอื มอืม แม่นแม่นแม่น อาๆ
ก็เลยให้ไปนอนนำป้าก่อน
อืม
กับห้องนอนก็ยังบ่แล้วคักปานใดเนาะ
โดย อ่า พุ่นแหละประมาณสามถึงสี่มื้อเนาะ เพื่อสิแล้วห้องอันน่ะ
แม่นแม่นเผื่อเพิ่นสาปเพิ่นอันนั้นพี่น้องเอ้ย
เพื่อสาบพี่น้องเอ้ย สาบแล้วก็บ่แล้วง่ายแล้วเพราะว่าเพิ่นต้องปูอัน <coughs> ตะกโลเลยเนาะ แม่นบ่
โดยอันนี้ก็หาช่างเบิ่งก่อนหั้นนะ
อ๋อ ทางทางเรานี่ปูบ่เป็นบ่
อ่าน่าจะเป็นอยู่
อ๋อ
เพราะว่าเฮ็ดตามขั้นตอนก่อนหั้นนะบ่บุญ
โดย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 แต่ว่าอันนี้ก็มันหักต้องต่อเลยนะเนาะ เพราะว่ามันสิได้หยังเก็บกวาดเทื่อเดียวเนาะ
แม่นแม่น
อืม เพราะว่ามันได้สั่งมาแล้วเด้
โดย
อืม โดยเนาะเนาะเนาะ อ่า อ่ะซั้นเนาะก็มีแต่ถามทางบ่าวพามีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะว่า
โดย
อันใดแหน่พออันซื้อมาได้ตอนนี้หั้นนะ
โดยตอนนี้เนาะคืออ่าบ่าวพามีก็รับทางในเนาะบ่บุญแล้วก็ตอนนี้ก็มีแผนว่าอันถ้าว่างบเรามีหั้นนะ
โดย โดย
ก็อิฐบล็อกเนาะที่ว่าเรายังบ่มีเพราะว่าถ้าว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากช่วยเข้ามาที่ว่ากั้นอ่าห้องครัวหั้นนะแต่ว่าเรื่องหลังคาบ่าวพามีก็รับผู้ใหญ่เพิ่นแล้วหั้นนะเพราะว่าเพิ่นแม่นเพิ่นก็เปลี่ยนหลังคาให้เพิ่นว่า
อืม หลังคานี่บ่ อ๋อ
แต่ว่าถ้าว่ามีงบเข้ามาหลายๆท่านช่วยเข้ามานะบ่บุญ
โดย
เราว่าอ่าความคิดว่าอยากให้น้องเพิ่นนี่มีเรือนครัวหั้นนะ
โดย
ก็เป็นเรือนครัวหั้นนะบ่บุญ
อิฐอิฐบล็อกนี่ใช้ประมาณจักก้อนเกาะ
โดย อันนี้ก็ต้องต้องให้ช่างเพิ่นมาวัดแทกเบิ่งก่อนหั้นนะ
ครัวอยู่ทางในนี่บ่
ประมาณนี้บ่เอาเฉพาะนี่เหรอบ่
ก็ประมาณนั้นบ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะ
นี่ก็
โดยคันว่านั้นก็ถามทางลูกสาวเพิ่นก่อนว่าเพิ่นอยากให้เฮ็ดมุมใดหั้นนะ
แม่นแม่น
อืม
ก็คือสิแม่นมุมนั้นแหละตามความคิดข้อย
แม่นมันก็ต้อง
<laughs> โดย
มุมนั้นเนาะ
ของครัวต่อมานี้เนาะ
แม่น
อ่า ต้องมุมนั้นแล้วก็ตั้งวงกบอยู่นี้เนาะ
เลย
อ่า โอ้ทางบ่เตียงก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าโต โอ้
ปูน
อื
เออปูน
ม
เว้ากันกับอ้ายเพิ่นมื้อนั้นน่ะนะว่า
ขาดปูน
แม่นแม่นเพิ่นว่าปูนนำผู้ใหญ่เพิ่นว่า
อืม
ซอยมาว่าอัน ได้เด้อว่าอ้ายเด้อว่าซอยเป็นปูนก็ได้ว่า
โดยโดย
ได้แล้วค่อย ไอ้คนซอยแล้วบาทนี่
โอ้ ให้ข้อยช่วยหยังเลยนี่
มันปูน
ว้าของหนักแท้ให้ช่วยกับพี่น้องเอ้ย
ไปสามเมื่อ
<laughs> เมื่อได้เมื่อได้เพิ่นตันทางน่ะ
เป็นการทางไว้ดิ
อ่า
เอาน้องเปิดเลย
ไปไปออกก็บ่ได้ไปเข้าก็บ่ได้
โอเค
เลย
ว้าโต
ผู้ใด เมื่อนี่ถ้าเบิ่งน้ำกันมื้อนี่
ฮะ
เบิ่งเบิ่งวันนี้แล้วไปสิมีน้ำใจ
เปิดคลิปเป็นหลักฐานโนด
อ๋อว่าไผสิ
เอา
ไปสิ
ตัวซอยดิ
ผู้ใดที่มีน้ำใจผู้ใดที่หลีกลีนะ
อ่า
แล้วจะประทางตันเนาะว่ะ
ชิด ชิดชอบนึงหรอก
บ่ได้ดอก
โอ้ก็
ดอก
บ่ยากหรอกประธานป้องเพิ่นอันแข็งแรงอยู่
โอ้ยเดี๋ยวไว้กันแล้วบ่
<laughs> โดย อืม
ช่วยกันนะเนาะ
อันอันอันว่าสั่งมาสั่งมางวดที่แล้วนี่อันดินบล็อกนี่
อัน สามร้อย
สามร้อยนี่ จักล้านก็
อ่าเดี๋ยวค่อยไล่เบิ่งก่อนก้อนหนึ่งสามพันแปดร้อย
อ
เล็กน้อย
อ่า
ืม
พันแปดร้อยคูณ อ่าตกอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่สิบพัน
อืม
โดย
อันนี้ก็บ่เกินสามร้อยเนาะ
มันก็แม่นนะห้องก็ส่ำกัน
แม่น แม่น
<laughs>
บ่เกินสามร้อยพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าถ้าว่าถ้าว่านั่นก็บ่บุญสิ รับก็ได้เนาะบล็อกเนาะ
โดยโดยได้ได้ได้
ถ้าว่านั่นก็ อ่าเพราะว่าเงินอันนำบ่บุญนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเงินพ่อเพิ่นนั่นน่ะ
โดยโดยโดย
ที่ได้ว่าอันค่าสร้างหั้นแหละ
เพราะว่าปูนเราก็มีแล้วอะนะ
โดยปูนก็มีแล้ว
โดย
อันนี้ก็ซั่นบ่บุญสิ สั่งบล็อกเนาะ
โดยโดย
บล็อกพี่น้องถ้าว่านั่นอาจจักสี่ร้อยก้อนเนาะ
แม่นแม่น
สี่ร้อยก้อนก็น่าจะพอพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากั้นนี่อันนี้ซื่อ เนาะโอ้ทางบ่เตียง น้องเอ้ยท่า
หาได้หาเอาได้
<laughs> ท่า
ให้ตะกล้องห่างอยู่เลย
ว้าโต
ผู้ใดสิแล้วสิ
อืม
ลัดทางอยู่เลย
ลัดทางบ่
สามชาติกันพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ
พบจะได้ก็บ่ได้
สบายดีเด้อ
โอ้ยสวัสด
สบายีดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เลยเลย
คือเก่า
โอ้ ฮะ
เก่า
โดย
สามหนุ่ม
เอ
สามนุ่มซุ่มเสียบ
อ
อ่า
<laughs>
เสียบไส้เสียบครัวปาดหน้า
เพิ่นได้สายยาเนาะ
เออ
ปาดหลัง
โอ้ยางเจ้าคือ
เพิ่นได้สายยาใหม่
ตะปูเจาะนะฮะ
ฮะผมเป็นนักปูน
บ่แม่น
บ่
นักปูน
ข่อยมานี่เด้อข่อยพ่อสองเพ
เอ้า
เมื่อวานนี่
แม่นบ่เมื่อวานนี่น่ะ
แม่น
ไอ้ที่ว่าอันเดือ
เอาค่อยค่อยค่อยสิให้ห่วงยังเจ้าไปเบิดเลย
อ่าเจ้า
ฮะ
อาจจะเก็บไปเบิดเลยกระปูได้กระ
กวดไปเบิดแล้วติ
บ่แล้วนำประตูเพิ่นยังยังอยู่
ปู เอาเกี่ยวเลยนะ
<laughs> เอ้าเดี๋ยวมันก็พุ่งออกมา
สงสัยจะมีเรื่องกับประตูแล้วสินะ
เนาะ
เออระวังยางติ
เออ
เจาะยางเจาะ
เออ
เห็นบ่
บ่เห็นเจ้าบอกกระปาดหัวเพิ่นไป
โดยโดย
เออ
บ่นะอยากถามอยู่ไผเป็นคนเอาอันนั้นเสานั่นไปนะเจ้า
ปูน
โอ้รถรถปูนบ่
ปูน
โดย
เออใครอยู่
ทำทำอิฐนะเฮาบ่ได้กล้าเข้ามาได้ไอ้
ส่งปูนคันนี่บ่
บ่
โดยพอดีเพิ่นมาอันเอาออกให้ก็เลยกล้าเข้ามา
เออ
เพราะว่าทางเข้ามานี่มันแคบหลาย
เพราะ ต้องต้องขอบใจอันนะอันรถส่งปูนเพิ่นเด้อ
โดยแม่นแม่นขอบใจเพิ่นหลาย
อ่าเพิ่นเฮ็ดให้เข้ามาได้ อ่า
โดย
นี่นะนี่เข้ามารถมานี่ก็แม่น ได้หาถอยพุ่นนะเจ้า
โดย
สิไปจอดพุ่นก็บ่ได้ผู้เต็มนะผู้
อันบ่อนจอดรถนี่มีอยู่บ่ให้เฮายับให้อีกบ่หรือว่าจั่งใด
เนาะ
บ่นะเอาปูนลงแล้วนี่ก็ไปเลยเปิดอาลาดเลยด้วยนะ
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
น้ำชี อ่า
โดยโดย
พูดลงน้ำห้วยน้ำห้องน้ำคลองหมดแหละ อ่าฮ้อนๆอยู่
อ่าอ่าอ่าเอาซันให้อันน่ะเพิ่นเอาปูนลงก่อนซันเนาะโดย
เออคือจะได้ข่าวท่าอยู่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ ทางนี้ก็ได้เฮ็ดซังต่ำๆต่ำอยู่นี่
ยัง
บ่ไหวแล้วบ่
บ่ไหวแล้วเมื่อกี้ยุ่งนักโพดขออนุญาตเด้อ
โดยโดยเอาเอาเบิ่งเบิ่งจอบซ่อมก่อนพี่น้องเอ้ย
อุ้ยรอห้องน้ำก่อน ดีก่อนดีก่อนอยู่
เพิ่นยังเพิ่นยังสิเปลี่ยนยังสิต่อเติมอยู่พี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้ ฮ่าโธ่ได้ถังน้ำใหม่พี่น้องเนาะฮ่าโธ่ เอาเอาเอาเดี๋ยวจังอันน่ะ อ่า ถามข่าวข่าวหมู่คู่พี่น้องเนาะ โอ้ทางสาวลาตรีพี่น้องเอ้ยเนาะฮ่าทางลุง
สบายดี
มานำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาพบมาเจอกัน หลายคนพี่น้องมื้อนี้
เปิดมาเยี่ยมมันที่เราเปิด
อ่าโดยโอ้ ฮ่าโธ่ <laughs> แล้วเบิดพุ่นนะจังได้ติดบอกติดบานเนาะ
แรกว่าถึง
โดย หลายมื้อเติบพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าระหว่างนี้ก็ อ่าทั้งอีหลาน้อยเพิ่นก็ไปนอนนำป้าบ่ นอนเรือนป้าก่อน อีหลาน้อยที่มานอนเป็นหมู่นี่ <laughs> แน่ <laughs> เนาะโอ้หอมกินปลาแดกตุ้ยตุ้ยอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
ปลาแดกกินข้าวบ่
ว่า กินข้าวเที่ยงยังไม่กินข้าวเที่ยง
บ่ กินข้าวเที่ยงบ่
กินมะม่วงบ่เนาะ
อืมเนาะคือปลาแดกกินมะม่วงเนาะ
กินมะม่วงหน่อย
ถ้าได้กินข้าวเที่ยง้
โอ พี่พี่น้องเอ้ยอาหารการกินเต็มตู้อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ
ใครอยากทอดกินเลย
มีครบ เนาะไผอยาก อันน่ะ <laughs> กระทอดกินเพิ่นน่ะผู้ไข่ผู้ ปองปลาพี่น้องเนาะเป็นแพงเป็นแพงอยู่
เพิ่น
ข้าวต้มนมนุ่มเนย
นี่
หลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเอาเนาะ
ใต้ไฟใช่
ไผละ
ใต้มันรู้ไฟบ่
ใต้ไฟเพิ่นดู
มันมันมืดเลย ดอกใด
ถึงบ่ถึงบ่
ตัวใด โอ
นี่่
โอ้ยลุงนี่บ่จักเนาะ
แจ้งไงเด้เนาะ เนาะให้
ลุงน่ะบ่ฮู้บ่ตัวเปิด
ให้เรามืดมืดตั้งแต่เช้าคุณจ้างนี่บ่ โอ้ยเนาะ ฮะ ให้ละ
ดอกนอกก็ได้ก็ได้
เอ
ใช่กระยาใช่ดอก
อเอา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 
เอามืดใน
โดยโดยป้าออกไปหาอันทั้งว่าเตียงก่อนไป
ได้มาเจ้านอก
โดย
บ่ยาว
เอาบาดนี้มามาบัดนี้ซองบุญนะพี่น้องกันบัดนี้
บ่
เนาะ
บ่เสียงน้อยบ่ยาว บ่ลาวนี่อ่าสาวบุญบ้านนา
โดย <laughs> อ่า
บ่จันบ่ดีที่ยังอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย อืม
เข้าใครเนาะ
ช่องขาวๆนี่ก็บ่มีหยังดอก
โดย
ต้องบนนี่แหละไว้พบพ้อกันพุ่นแหละเนาะ
ย่านบ่
โดยโดย
เออพี่น้องเอ้ย
ย่านเบ้าบ่
ย่านย่านไผล่ะย่านไผย่านไผ
ย่านผู้ใดลูก
น้องเพิ่นเนาะ
ย่านผู้นี้บ่
น้องเขามีบ่จ้า
ฮะ
ไปเมื่อ
บ่ย้านบ่ย้านเราบ่ย้าน
บ่ย้านแล้ว
เราบ่ฮู้จักข่อยซื่อเราฮู้จักข่อยเราสิเราสิเจ้า
เนาะ
ตกกระป๋อง
ย้านเบิดตกกระป๋องหมดเลยชิดชายเบิดเลย
ชิดซ้ายแล้วติ
อ่า
<laughs> โดยเนาะทางบ่เตียงเพิ่นก็ซื้อปูนซื้อปลาเผามาเพียบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เว้าภาษาเว้าภาษาบ้านเฮาก็หน้าตาหลายๆแต่ใจดีได้เพิ่น
โดย อ่าทางถามทางบ่าวพามีเพิ่นว่าสิมีแผนการนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ก่อนี่บ่
แม่นบ่าวบุญก็ได้ เอาเงินส่วนที่ว่า นั่นแหละอ่าที่พ่อเพิ่นว่าสิจ้างค่าสร้างในน่ะสิซื้อบล็อกพี่น้องเอ้ยเนาะ เลยสั่งบล็อกมาให้เพิ่นเลยอ่า
อืมบ่บ่เลยโดย
ไปซะเฮา เดินทางแล้วบัดนี้
แม่นได้เจ้าได้คลิปเลยเจ้าก็เว้าได้นะข่อย
เอ้าเห็นได้ซะ
<laughs> ก็ก็ได้งานเดียวมื้อนี้
<laughs> โดย อ่าเนาะ
อ่าไปชื่อเครื่องชื่อของชื่อเสื้อผ้าให้แม่ตู้อ่าร้อยยี่สิบปีพุ่นละ
โอ
บ้านหนอง้พงหากระวนลงมานี่
โดยเราเป็นจังไดแม่ตู้ร้อยร้อยร้อยยี่สิบปีนะ
ฮะ
แม่นเราฮอดอีหลีบ่
ก็สิฮอดอีหลีเห็นตัวเนาะ
หากตามตามข้อยเบิ่งนี่ยากยากฮอดร้อยยี่สิบปี
เออเบิ่งนี่น่ะ บ่ฮู้แหล้วตาม
แปลว่าแปลว่าร้อยยี่สิบปีนี่บ่บ่บ่ฮู้จักปานนี้
<coughs> ตาม
บ่บ่ฮอดเพราะว่าหนึ่งมาคนบ้านเราอายุ
ตาม
มันบ่ฮอดเพราะว่าคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะสิเฒ่ากว่าอันน่ะอายุ
โดยก็จังว่านี่แหละเนาะก็เพิ่นเว้ามา
อ่า อ่าส่วนหลายนะ อ่า
เราก็เว้าไปตามมันแหล้ว
อ่าข้อยสันนิษฐานเอาชื่อข้อยก็ได้เนาะ
โดย
อันนั้นก็อันนั้นก็
<laughs> เออ
<laughs> อ่าเว้า
เออแม่ตู้
ว่าเพิ่นอ่าแม่ตู้ร้อยยี่สิบปี
อื
อ่าข้อยว่าบ่ฮอดข้อยว่าอ่า
ม อันบ่ฮอดแบบใดก็
บ่ฮอดร้อยยี่สิบปี
บ่ฮอดร้อยยี่สิบปีแล้วว่ะ
อัน
บ่บุญแล้วว่าบ่
ร้อยร้อยอายุฮอดร้อยยี่สิบปีนะแต่ว่าข้อยว่า
บ่น่าสิฮอดอายุหั้นนะ
ข้อยเบิ่งในคลิปนี่ข้อยประมาณเต็มที่นี่ประมาณร้อย
อ่า
เต็มที่นะ
บ่อันอันอันมันตัวนี้มันก็อาจจะข้อมูลจริงมันก็จริงเพราะว่ามันคราวตะกี้เพิ่นบ่ได้จดไว้เด้
แม่น
เดาเอาซื่อ
เดาเดา
มันต้องคลาดเคลื่อนน่ะ
คาดเคลื่อนไปว่าเนาะเนาะบ่เตียงเนาะ
คาดเคลื่อนเพราะว่าเดาเอาแล้วก็
แต่ว่าเพิ่นเพิ่น ว่าง่ายก็ว่าง่ายเพิ่นสันนิษฐานเอานะ
แม่น
สันนิษฐาน
สันนิษฐานเอาว่า
ส่วนหลายคนแต่กี้ก็ยังเดาเอา
เนาะเพราะว่า
อ่า
แต่ว่าหากหลัก
ให้มันเป๊ะๆนี่
หลักร้อยนี่มีอยู่แล้วร้อย
แม่นหลักร้อยนี่
มี
ปีนี่มี
มีอยู่แล้วแต่ว่าร้อยยี่สิบนี่
แต่ว่า ร้อยยี่สิบนี่บ่ฮอด
ร้อยยี่สิบนี่จำยังบ่ได้
แม่น
ว่าสัญชาตญาณมนุษย์นี่จำยังบ่ได้แล้วร้อยยี่สิบปีนี่คือความจำ
รุ่น
แม่น
บ่มีละ
บ่ฮู้หยังเลย
คือพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าบ่เตียงดีที่คนรุ่นที่นั่นนอน
แม่น
เนาะแม่น
ลุกบ่ได้เลยนะ
ลุกบ่ได้เลย
อ่า
ร้อยยี่สิบปี
เบิดแหละเนาะ
ร้อยยี่สิบปีลุกบ่ได้เพราะว่าเบิด
แม่นลุกบ่ได้แบบนอนที่เลย
แม่น
แล้วแบบเว้าขออนุญาตนำพี่น้องก็โจมขี้โจมเหี่ยว
แม่นแม่น
แม่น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 อะเด้
แบบนั้นนี่คือบ่เป็นโรคเป็นภัยเลยเด้นั่นน่ะแบบเนาะบ่เตียงเนาะแบบแบบ
แม่น
ธรรมชาติเลย
สังขาร
บัดบัดเพิ่นไปนี่นั่นนอนไปเลยได้แม่บ่เตียงเว้าน่ะคือเพิ่นนอนอยู่เฮือนนี่ขึ้นมานี่แม่นหลับตาแล้วไปเลย
สังขาร แม่น นอน ไปเลย
อืมโดย
<laughs> บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวด
โดยโดยโดย
บ่แม่นบ่แม่นว่าคืออันนี้
อืม
อ่า ย่าย่าของลุงนี่ก็เอื้อยของย่าลุงนะแต่ว่าอันนั้นน่ะแต่เราก็บ่ฮอดร้อยยี่สิบปีแต่ว่า เราบ่แบบหูตาไปเบิดเลยนะว่าเตียงเอ้ยอ่าร้อยร้อยประมาณร้อยร้อยเก้าปีร้อยสิบปีนี่แหละแต่
แม่นๆแม่น
โดย
หูตาเนี่ยบ่เห็นนะแบบแบบเวลาขี่เวลาถ่ายครับถ่ายขอโทษนะพี่น้องแบบบ่ฮู้เลยนะ
แม่น
แต่ว่าเราบ่ได้เป็นหยังแต่ว่าเราแบบว่าแค่ว่า
อืม
อ่าร่างกายอ่าตอบสนองเฮามันตอบสนองบ่ได้เลยเด้แม่ตู้นี่เนี่ยอาจสิประมาณร้อยนี่มีอยู่ดอกร้อย
อืม
แม่นร้อยนี่มี
ร้อยน้อยๆนะ
นี่ร้อยร้อยเกินเนาะ
แม่นๆร้อยขึ้นนั่นแหละ
แม่น
แต่ว่าอันนี้ทั้งเบิดทั้งมวลนี่เฮาก็เว้าเป๊ะๆบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ามันขึ้น
แม่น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 คือ คือพญาพายเนาะว่าง่ายๆซะคือลุงพาย
แม่นแม่น เพราะว่าขึ้นอยู่ขึ้น
ที่ ที่แรกที่แรกเท่าไหร่เจ็ดสิบสองเอาไปมาหกสิบ
เห็นว่าว่าได้เมียน้อยให้เพิ่มขึ้นพายน่ะ
เออ
เพราะว่ามันมันมันขึ้นอยู่กับอ่าคนดูแลสุขภาพนำ
โอ้
แม่นแม่น
แน่ อ่ามนุษย์ก็นานเฒ่า
แม่น โดย
ไปชนะมาบุญเด้อ
โดยโดยโดยขอยไป
เออขอบใจหลายๆเด้อ
นะพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางก่อนบัดนี้เนาะโดยโดยไปพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เดินทางก่อนเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาไว้มื้อหน้าอ่าบ่าวบุญสิมาสั่งบล็อกให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ก็อ่าถามทางบ่าวพามีแล้วก็คืออ่าบล็อกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสิอันน่ะเฮ็ดห้องครัวพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนหลังคานี่ทางบ่าวพามีเพิ่นมีแล้วเนาะเรื่องของน้ำของในก็น่าจะมีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโดยบ่าวบุญก็จะเอาเงินส่วนที่ว่าพ่อเพิ่นให้มากั้นห้องนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วจะเอามาซื้อบล็อกให้เลยบัดนี้เนาะโดยอ่ะจั่งใดก็สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณนะทั้งพ่อใจดีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะอ่าที่ได้ชดช่วยทางน้องน้ำผึ้งเนาะโดยก็ขอให้พ่อจงอยู่ดีมีแรงสุขกายและสบายใจเด้อพ่อให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเนาะอ่าสิ่งสำคัญก็คือให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่าบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้เนาะโดยสาธุจั่งใดก็เดินทางแล้วบัดนี้เนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะครับชมพี่น้องเอ้ยพบเจอกันคลิปหน้าคือเก่าคือเดิมสำหรับวันนี้ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนบ๊ายบาย